คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ คนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่ที่สูตรปักหลักนะครับ เป็นปักหลักสิบบน สองสูตรเช่นเคยนะครับ นำสองสูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ดูกันนะครับว่างวดนี้จะเหลือเลขอะไรกันบ้าง ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ งวดก่อนให้ไว้ก็เข้ามานะครับ เลขห้านะครับเนี่ย ครับเลขหก เลขห้า ห้าหกแปดครับที่ให้ไว้นะครับ ก็เข้ามาเป็นเลขห้านะครับ ถูกแล้วนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ปักหลักสิบบนก็เข้ามาด้วยกันประมาณสิบเอ็ดงวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหนึ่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 งบวกสี่ สูตรนี้จะใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัว สูตรที่สองนะครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ดงวดประมาณ เท่ากันนะครับ กับสูตรที่หนึ่ง สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ตัวนี้ใช้ห้าหลักตามด้วยเลขคงที่ห้าตัวนะครับ ก็จะได้สูตรละห้าเลข นำทั้งสองสูตรมาชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง มาดูตัวอย่างกันนะครับ เราจะหาวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ใช้ของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สองบวกสอง บวกเก้าบวก สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ก็ใช้เลขสี่นะครับไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกกับสี่คงที่ได้สิบสองนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดสอง มาดูสูตรที่สองกันนะครับ สองบวกสองบวกสี่บวกเก้าบวกเก้า สองบวกสองได้สี่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ใช้เลขหกนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดดึงมานะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสามคงที่ได้ห้า เจ็ดเก้าศูนย์สองห้า ได้ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรก็จับสองสูตรนะครับ ชนกัน ใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวแรกก็เลขห้านะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหกมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับตัวต่อไปเป็นเลขเจ็ด เลขแปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับอีกหนึ่ง หกกับแปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเก้ากับศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ไปดูผลกันนะครับสิบหกกรกฎาคม สิบบนนะครับออกเลขสอง ก็ตรงนี้นะครับสำหรับเลขสองนะครับ ต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับวันที่หนึ่งสิงหานะครับเราจะหางวดนี้ ใช้ผลวันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สามบวกสามบวกสองบวกหก สามบวกสามได้หกนะครับ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ ใช้เลขสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด ก็แปดบวกสี่คงที่นะครับได้สิบสอง ห้าหกเจ็ดแปดสอง ต่อกันที่สูตรที่สอง สามบวกสามบวกสองบวกสองบวกสอง สามบวกสามได้หกนะครับหกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสองได้สิบสอง ใช้เลขสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกกับสามคงที่ได้สิบเอ็ดก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่ง สามห้าหกแปด ได้ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับ จับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกก็เลขห้านะครับ เลขหกนะครับตัวต่อมา เลขแปด ห้าหกแปดนะครับงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับให้ไว้ก็เป็นห้าหกแปดชุดนี้นะครับที่เข้ามาก็จะเป็นเลขห้านะที่เข้า ถูกต้องนะครับ เลขเจ็ดกับเลขสองมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับก็ไม่ใช้นะครับเลขสามกับเลขหนึ่งก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้เหมือนกัน เหลือสามเลขนะครับบางงวดก็อาจจะมีสองเลขนะครับ หรือว่าสี่เลขนะครับถ้าจับชนกันก็แล้วแต่นะครับว่างวดนั้นๆจะเหลือเลขอะไรกันบ้าง สิบหกสิงหาคมนะครับ ใช้ผลวันที่ หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง ตอนที่หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สองเลขท้ายสองตัวห้า ศูนย์ แปดบวกแปดบวกห้าบวกศูนย์ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบ ใช้เลขหนึ่งนะครับไปบวก หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าแล้วก็ห้าบวกสี่คงที่ ได้เก้า สูตรที่หนึ่งก็จะได้สอง สาม สี่ ห้า เก้า ต่อกันที่สูตรที่สอง แปดบวกแปด บวกห้าบวกห้าบวกห้า รวมกันได้สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้เลขหนึ่งนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้าสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ จับชนกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลขสองนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาเลขสี่ ก็เลขห้า เลขสามกับเลขเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่สอง งวดที่สิบหกสิงหานะครับก็เหลือด้วยกันอยู่ สรุปนะครับ ปักหลักสิบบน งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง สี่ ห้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับตรงนี้เป็นสูตรแรกนะครับสำหรับสูตรปักหลัก สิบบนนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบนะครับสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ